สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก channel Thepboonnum Studio นะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกที่ผมก็โคตรดีใจและผมมีส่วนได้กับสิ่งนั้นด้วยนะครับ ก็คือ Apple เนี่ยนะครับบริษัท Apple นะตัดสินใจที่จะปล่อยโปรแกรมทำเพลงนะครับอย่าง Logic Pro X นะครับแล้วก็โปรแกรมตัดต่อภาพยนตร์ตัดต่อวิดีโออย่าง Final Cut Pro ที่มีอยู่ในแพลตฟอร์มของ MacBook iMac ไอพวกนั้นนะครับนะตอนนี้ Apple ตัดสินใจยกโปรแกรมเหล่านั้นมาให้ใช้ในระบบ iPad OS ด้วย คือหมายความว่าใครที่แบบมี iPad ดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยหันไปลงทุนต้องซื้อ MacBook ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเพื่อจะได้ใช้โปรแกรมเหล่านั้นด้วยเหมือนผมอย่างเงี้ยผมไม่มี MacBook แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะซื้อใหม่มันแพงนะครับ ก็เลยคิดว่า iPad มีอยู่แล้ว เราก็จะได้ใช้งานโปรแกรมเหล่านั้นด้วยนะครับโอเค แต่มีข้อแม้นิดนึงเดี๋ยวอธิบายกันก่อนนะครับ ในวันเปิดตัวที่จะเปิดตัวให้เราได้ดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ ก็คือในวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ก็คือเนี่ย 23 พฤษภาคมนี้แหละเร็วๆนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการ ให้สมัครใช้แบบ รายเดือนกับรายปีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ ผมอ้างอิงจากเพจของ iMod เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเงินไทยอยู่ที่เดือนละ 199 บาทนะครับ ถ้าเป็นรายปีก็ประมาณ 1,990 บาท ซึ่งเฮ้ยจริงๆไม่แพงนะ เอาพูดตรงๆสำหรับคนที่ ได้ใช้งานจริงๆ เหมือนผมได้ใช้งานอยู่แล้วทำเป็นอยู่แล้วกับ Logic Pro หรือคนที่ตัดต่อวิดีโอเก่งๆอยู่แล้วใน Final Cut Pro ผมมองว่าไม่แพงและดูรู้สึกคุ้มกว่าการจ่ายรายเดือนกับพวกโปรแกรมสตรีมมิ่งหนังด้วยซ้ำอันนี้ในมุมมองผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าราคานี้ถ้าเป็นราคานี้จริงๆอะนะโอเคโอเคเลยนะครับ คราวนี้ข้อแม้ที่สำคัญ อีกอย่างก็คือสเปคครับ ในถ้าเอาฝั่งของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Final Cut Pro ก่อน มีข้อแม้ว่าชิปที่อยู่ใน iPad จะต้องมีชิปเป็นชิป M1 นะครับ หมายความว่าถ้าคุณจะซื้อ iPad ที่เป็นชิป M1 ในราคาที่ถูกที่สุดในตอนนี้ก็คือ iPad Air รุ่นที่ 5 นะครับนะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 ขึ้นไปใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็นี่คือข้อแม้ของเขา นะครับคุณก็จะสามารถใช้งาน Final Cut Pro บนแพลตฟอร์มของ iPad ได้ ส่วนฝั่งทำเพลงอย่าง Logic Pro X เนี่ย iPad รุ่นไหนใช้ได้บ้างนะครับ ก็ให้เป็นรุ่นที่มีชิปประมวลผลนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ A12 Bionic เพราะฉะนั้นใครรอด iPad รุ่นเริ่มต้นรุ่นธรรมดาอย่าง iPad Gen 8 นะครับ รอดครับ ยังได้ใช้งานอยู่แต่แนะนำว่าถ้า iPad Gen 8 เนี่ยให้ซื้อความจุที่ 128 กิกนะ เพราะ 32 กิกไม่พอแน่นอนนะครับเผื่อใครจะไปหามือ 2 มาใช้นะครับ ก็ให้ 128 กิกเท่านั้นนะ ผมคิดว่าความจุน้อยๆไม่ไหว ของผม iPad Gen 9 นะครับเป็น A13 ก็ใช้งานได้ โอเค กังวลเล็กน้อยเรื่องของความจุภายในเพราะของผมเป็น 64 กิกนะครับ ก็คิดว่าคงต้องลบหลายๆอย่างทิ้งออกไปถ้าจะใช้เจ้า Logic Pro ในการมาทำงานบน iPad นะครับ แต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ทำเพลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ชิปถึงกับขั้น M1 นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี iPad หลายตัวมากที่ได้ใช้ A13 นะครับนะหรือ A12 เนาะก็จะมีทางเลือกมากกว่านะครับในแง่ของการใช้ iPad ทำเพลง อีกอย่างนึงด้วยถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ใครที่ใช้ชิปตามเงื่อนไขแล้วแต่ยังไม่ได้อัปเดตไปเป็น iOS ล่าสุดอย่าง iOS 16.4 ให้เราอัปเดตซะจึงจะใช้งานได้ดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับผม ข้อที่อาจจะต้องพิจารณานิดนึง อันนี้ผมพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ผมขอพูดฝั่ง Logic Pro ที่เป็นโปรแกรมทำเพลงแล้วกันนะ เพราะผมน่าจะมีความรู้ทางนี้มากกว่า ปกติแล้วสิ่งที่เราจะเสียไปจากการที่เราไม่ใช้บน MacBook คืออะไรหนึ่งแหละเราต้องเสียรายเดือน เราซื้อขาดไม่ได้ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยบอกเหตุผลที่อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีนะครับ ส่วน สิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณมีพวกดนตรีจำลอง VST ที่ซื้อแยกมา เป็นเสียงกลองเท่ๆ เสียงเครื่องสายเสียงเจ๋งๆ เครื่องเป่าอะไรเงี้ยที่คุณเคยสามารถเอาไปใช้ในบนแพลตฟอร์มอย่างใน MacBook ได้เนี่ยนะครับหรืออาจจะใช้ในโปรแกรมทำเพลงใน Windows ได้ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับพวกโปรแกรมพวกไอตัวปลั๊กอินแยกพวกนั้นนะคุณจะเอามาใช้ใน iPad ไม่ได้ เพราะมันไม่มีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าในระบบ iPad OS เนี่ยใน App Store ไม่มีปลั๊กอินแยกขายนะ มีนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ อย่างเช่นของ Wave ก็มี และของอีกหลายๆเจ้ามีหมดเลยครับ พวกแบบคอมเพรสเซอร์พิเศษแยกออกมาเฉพาะต่างหากอะไรเงี้ยคือพวกอินพวกนั้นเนี่ยเวลาเราดาวน์โหลดเข้ามาเราดาวน์โหลดเหมือนแอปทั่วไปเลยครับ มันก็จะเข้ามาอยู่แล้วก็สามารถใช้งานเป็นเหมือน standalone ได้ด้วยนะครับ และถ้าเป็นโปรแกรมทำเพลงหลักๆ อย่างเช่น GarageBand ที่ให้มาฟรีใน iPad อยู่แล้วเนี่ย ก็จะสามารถค้นหาปลั๊กอินพวกนั้นเจอด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้ดูแล้วกันว่าเราจะดาวน์โหลดปลั๊กอินแยกมาใช้งานยังไงใน iPad อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า GarageBand หาปลั๊กอินเหล่านั้นเจอ ก็แน่นอนครับว่า Logic Pro ที่จะมาใช้ใน iPad ก็ต้องหาปลั๊กอินเหล่านั้นเจอเช่นเดียวกันนะครับปลั๊กอินนั้นจุดส่วนใหญ่จะราคาที่ผมเคยเห็นและจำได้จะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาท 100 กว่าบาทก็มีแล้วแต่ว่าเราซื้อเจ้าไหน แล้วก็ใช้ฟังก์ชันอะไร นะครับอันนี้บอกให้ก่อนเป็นความรู้เผื่อใครไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเป็นปลั๊กอินที่เราเคยซื้อในระบบที่มันอยู่ในเฉพาะ ในคอมอย่างเดียวเท่านั้นทั้ง Windows ทั้ง Mac เงี้ยอันนี้อาจจะเอามาใช้ไม่ได้ผมคิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะ สิ่งเดียวที่ผมภาวนาที่สุดก็คือขอให้โปรเจกต์ที่ผมเคยทำใน Logic เก่าๆ ที่อยู่ใน MacBook อันเก่าของผมที่มันเสียไปแล้วเนี่ยนะ ไฟล์ที่ผมเก็บไว้ผมขอภาวนาให้มันแบบเปิดได้ ผมจะดีใจมาก ขอให้มันเปิดใช้งานได้ คือโอเคปลั๊กอินอะไรบางอย่างที่ผมเคยใช้ข้างนอก third party มันจะหายช่างมันหายไปเลยไม่เป็นไร เพราะโดยรวมแล้วผมค่อนข้างชอบเสียงจำลองต่างๆใน Logic อยู่แล้ว นะครับนะผมแทบจะทำงานจบงานด้วยเสียงจำลองต่างๆ ด้วยปลั๊กอินต่างๆที่ Logic มีให้อยู่แล้ว ผมค่อนข้างชินกับเสียงเหล่านั้นด้วย ผมก็เลยไม่มายถ้าบางอย่างจะหายไปขอแค่ให้ไฟล์เก่าๆ อะไรเงี้ยมันสามารถเอามาเปิดได้ผมภาวนาเลยนะครับนะ ส่วนในแง่ของการตัดต่อวิดีโอผมคิดว่าก็ฟังก์ชันก็คงจัดเต็มนะครับนะแล้วก็คงดีกว่า Luma Fusion อยู่แล้วนะครับนะแม้ว่า Luma Fusion จะเป็นแอปตัดต่อวิดีโอที่ดีสุดๆแล้วใน iPad นะแต่ผมว่า ก็แน่นอนครับ Final Cut Pro ยังจะต้องดีกว่านะครับส่วนการเสียรายเดือนมีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อเสียก็แน่นอนครับมัน มันเซ็งอะนะบางทีเราก็แบบต้องจ่ายทุกเดือนหรือจ่ายทุกปี แต่คิดดีๆนะครับว่ามันเป็นการ Apple เหมือนเขาก็ต้องแบ่งพื้นที่แบ่งสิทธิพิเศษให้กับคนที่ซื้อ iMac ซื้อคอมของเขาซื้อ MacBook ของเขาไงถูกไหม พวกนั้นคือเขาต้องซื้ออุปกรณ์ราคาแพงทีนึงแล้วเนี่ยนะครับเขายังจะต้องซื้อโปรแกรมพวกนั้นเป็นเงินก้อนอยู่แล้ว ถึงจะแบบซื้อครั้งเดียวจบ แต่ก็คือมันเป็นสิทธิพิเศษเขาเลยเพราะเขาต้องซื้ออุปกรณ์ที่แพงถูกไหมครับแล้วก็ไม่ได้พกพาง่ายสะดวกเหมือนมือถือเหมือน iPad ถูกไหมครับก็ Apple ก็เหมือนให้สิทธิ์พวกเขาไป เพราะ Apple ก็สร้างสิทธิแบบนั้นมานานแล้ว ก็ไม่ควรไปยกเลิกนะครับ แล้วก็สิทธินั้นเอามาใช้ในฝั่ง iPad ไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากใช้บน iPad เนี่ยคุณก็ต้องมาเสียรายเดือนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการที่จะแยกให้ชัดเจน แยกให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคอมเขาก็ขายไม่ได้ถูกไหมถ้าเกิดว่าแบบโอ้ยเฮ้ยเคยจ่ายไปแล้วเคยซื้อไปแล้วในแพลตฟอร์มของ MacBook อะไรเงี้ยแล้วจะมาใช้ฟรีใน iPad นะครับโดยการใช้ Apple ID เดียวกันก็คงไม่ work ผมก็คิดว่า Apple ก็เขาก็ฉลาดแหละนะครับส่วนการที่เราต้องมาเสียรายเดือนสำหรับคนที่ใช้ iPad แน่นอนว่าเราเป็นผู้ที่ถ้าพูดตามตรงคือเราลงทุนน้อยกว่า แต่ถ้าเราได้ใช้งานได้เนี่ยแล้วเราสามารถต่อยอดกับมันได้จริงๆเนี่ยเราใช้งานไม่ได้คุ้มค่าเนี่ย199 บาท เราก็จะรู้สึกว่าอยู่กับมันได้ ถูกไหมต่อเดือน หรือต่อปี1,900เราอยู่ได้แน่นอน เพราะเราได้ใช้ทำงาน นะครับ แต่ถ้าเราใช้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ว่ะเราก็ยกเลิกจบ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีกเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับโปรแกรม Logic Pro ไม่ต้องไปยุ่งกับ Final Cut Pro เราตัดต่อด้วยแอปอื่นๆของ iPad เพียงพอแล้วก็จบนึกออกไหมก็ยกเลิกไป นะครับ แล้วก็เราก็จะเหมือนเป็นการบอกตัวเองว่างั้น MacBook กูคงไม่ซื้อแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็เป็นการเหมือนเราได้เริ่มทดลองใช้อ่ะนะครับเหมือนเป็นการทดลองใช้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเฮ้ยมัน work ว่ะเฮ้ยเราทำงานได้มากขึ้นเพราะเราทำกับ Logic Pro จริงๆ เราได้กลับมาทำกับ Final Cut Pro จริงเฮ้ยเราทำงานได้เยอะขึ้น เราขยันเรามีแรงบันดาลใจ เรารับงานได้จริงๆจังมากขึ้นเนี่ยแล้วมีรายได้ เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นใบเบิกทางที่ทำให้เรามีความมั่นใจที่จะไปซื้อพวก MacBook หรือ iMac อะไรพวกนั้นมาเพื่อทำงานรับงานจริงๆแล้วผมมองว่ามันมีข้อดีตรงนี้ในการจ่ายรายเดือนนะครับผมแล้วเราก็จะได้ไม่ติดแงกกับดักตัวเอง <laughs> ว่าแบบแค่ความอยากเฉยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ครับกับข้อมูลข่าวสารผมมองว่า เป็นสิ่งที่ดีครับผมดีใจมากตอนแรกผมได้ยินข่าวลือเนี่ยผมคิดว่าจะนานกว่านี้กว่าเขาจะปล่อยมาให้ใช้แต่อ้าว23 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับผมก็หลังเลือกตั้งไปแล้วนะของเรา 14 พฤษภาคมเลือกตั้งใช่ไหมออกไปใช้สิทธิ์กันด้วยเนาะ ส่วน 23 พฤษภาคมก็เตรียมดาวน์โหลดโปรแกรมเหล่านี้มาใช้กันผมขอเรียกโปรแกรมนะเพราะมันใหญ่โตมันทำอะไรได้เยอะมากนะครับไม่อยากเรียกว่าแอปนะครับโอเคก็ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปโหลดกัน ไปโหลดกัน